มาวิเคราะห์ทองวันอังคารนะครับสำหรับทองวันนี้ก็อาจจะคือถ้าเกิดมาดู time frame ใหญ่นะครับ คือมันจะเป็นการ sideway นะ sideway ในกรอบสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้ ถ้า sideway อย่างนี้นะครับอาจจะเล่นใน time frame ย่อยนะครับ time frame ย่อยให้ดูเทรนด์ของ M15 แล้วกันนะครับถ้าเทรนด์ของ M15 เป็นในทิศทางของขาขึ้นก็ให้เน้นย่อ buy ใน time frame 15 นะครับเล่นสั้นๆนะเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ M15 ก็เป็นขาขึ้นนะครับทำpattern wedge นะฮะตอนนี้ ก็ อาจจะเป็นเน้น buy เมื่อ M15 ขาลงค่อยเน้น sell อย่างนี้ดีกว่าเล่นสั้นๆ ดีกว่านะครับช่วงนี้นะครับ ตอนแรกเมื่อวานก็มองว่าลงก็ลงนะครับ แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา เล่นแบบสั้นๆไว้ก่อนนะครับ จนกว่าจะเทรนด์ชัดเจนค่อยเล่นนะครับ